วันนี้ประมาณตีสามครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เชียร์ อ่าร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้น้องบีไปด้วยกันนะคะ
ฟ้ายังเชียร์เลยค่ะฟ้ายังร้องเชียร์เลย
อ่า
วันนี้แล้วตีสามครึ่งกับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในการแข่งขันชกมวยสากลโอลิมปิกที่ปารีสบอกเลยว่าถึงแม้น้องบีของเราจะเจอศึกหนักกับนักชกชาวแอลจีเรียอิมาเน่เคลิฟนักชกที่มีเพศสภาพเป็นหญิงแต่ว่ามีโครโมโซมเพศชายดังนั้นเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของพละกำลังแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่มาถึงณจุดนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะเกิดการชกกันขึ้นแล้วยังไงเราขอส่งกำลังแรงใจไปให้บีสู้ให้สุดกำลังนี่คือเสียงจากคนในครอบครัวของน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมีแรงฮึดสู้สู้เขานะคะสู้ๆค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณพ่อ
สุนันท์
คุณพ่อสุนันท์ค่ะแล้วก็คุณแม่
รุ่งฤดีจ้ะ
คุณแม่ลุงฤดีนะคะเป็นคุณพ่อและก็คุณแม่ของน้องบีน้องบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งที่เป็นนักกีฬาโอลิมปิกของเราเนาะที่วันนี้มีแข่งประมาณ
น้องบี
ตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่งใช่ค่ะในรอบเอ่อรอบรองชนะเลิศเราจะมาร่วมกันเป็นกำลังใจเพื่อให้น้องได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเหรียญทอง
เท่าไหร่คะตีสามครึ่ง
กีฬาชอบทุกอย่างน้องบีมสองเริ่มเริ่มมา ฝึกมวยไทย
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะกำลังใจล้นหลามมากคนทั้งประเทศไทยเลยให้กำลังใจน้อง
ครับ ก็ตื่นเต้นแทน
นอนหลับกันไหมคะ
ไม่หลับไม่ไม่ค่อยหลับเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ
ต้องถามแบบนี้
นอนไม่หลับเลยพ่อกับแม่
ก็คิดแต่เรื่องลูกนี่แหละว่า เป็นยังไงนอนหลับหรือเปล่าลูก ลูกตื่นตื่นขึ้นมาตอนนี้จะเที่ยงแล้วแต่เที่ยงนี่ก็จะหกโมงแล้วก็ตื่นมาก็โทรมาหาพ่อหาแม่ครับ กินข้าวยังมาถามพ่อถามแม่ คุยกันทุกวันแหละก่อนนอนก็ โทรมา
เขาบอกพ่อเนาะพ่อก็ไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์ก็บอก
ทางชาญยนต์ของเราก็ร่วมเชียร์กำลังใจเพื่อให้น้องบีสู่เหรียญทองให้ได้เนาะ เราจะมีที่เชียร์ใช่ไหมคะที่หนึ่งที่ไหนนะคะ
ที่โรงเรียนอนุบาล
อ๋อ
หนองควาย
เรียนบ้านของควาย
ค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเนาะ
ครับหนองควายหนองควายนะไม่ใช่หนองคาย
<laughs> หนองควายเนาะใช่ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองควายเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูอยู่
อย่าลืมนะคะวันนี้ประมาณตีสามครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เชียร์ อ่าร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้น้องบีไปด้วยกันนะคะ
ฟ้ายังเชียร์เลยค่ะ
อ่า
มาฟังกำลังใจจากคุณพ่อและญาติๆของน้องบีกันค่ะ
ขอให้น้องบี สู้เต็มร้อยนะลูก
สู้สู้จันแจ่มหรือน้องบีสู้สู้ตั้งใจให้มันดีแล้วลูกเด้อ
สู้สู้ สู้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 
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะที่โรงเรียนอนุบาลหนองควายคืนนี้ก็บอกเลยว่ารวมพลคนเฝ้าไร่มาเชียร์น้องบีกันอย่างเต็มที่เลยค่ะดึกขนาดไหนก็ไม่ยั่นเชียร์สุดใจขาดดิ้นเลยค่ะผลจะออกมาเป็นยังไงบอกเลยว่ายังไงก็ได้ใจคนไทยทั่วประเทศอยู่แล้วค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ